โครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ภายใต้การดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เป็นโครงการที่มุ่งหวังให้เกิดการกระจายรายได้สู่คนในชุมชน โดยการสร้างจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่แอ่งเล็ก สร้างอาชีพและรายได้สู่ชุมชน โดยจังหวัดพัทลุงถือได้ว่าเป็นเมืองมากเสน่ห์ที่หาได้ยาก เพราะที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถท่องเที่ยวได้ในทุกฤดูกาล ซึ่งมีเส้นทางเขาป่านาเล ไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยว ท่ามกลางธรรมชาติอันหลากหลาย
เสน่ห์ที่สำคัญของการท่องเที่ยวพัทลุงนะครับเราโชคดีว่าเราเป็นจังหวัดที่อยู่กึ่งกลางของภาคใต้ เราสามารถ ที่จะท่องเที่ยวได้ทั้งปีเนื่องจากว่าเราแบ่งโซนการท่องเที่ยวออกเป็นสี่โซน โซนทิศตะวันตกเนี่ยเป็นโซนภูเขาเขาบรรทัดนะครับแบ่งระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดตรังโซนถัดมาเป็นโซนป่าแล้วก็เป็นโซนพื้นที่นาแล้วก็โซนทะเลสาบสงขลา ทั้งสี่โซนสามารถเที่ยวได้ทั้งปีตลอดระยะเวลาสิบสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถมาเที่ยวพัทลุงได้ตลอดทั้งปีเลย ครับอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตครับโดยเฉพาะมาเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีของจังหวัดพัทลุงผมเชื่อว่าท่านจะประทับใจและตราตรึงไปอีกนานแสนนานครับ
หากคุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการผจญภัยแบบ adventure แล้วล่ะก็ ชุมชนท่องเที่ยวลานข่อย ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ถือเป็นคำตอบที่ตรงจุดเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าที่นี่คุณจะได้เพลิดเพลินไปกับสายน้ำและหนานหินที่สวยงาม โดยบรรยากาศสองฟากฝั่งคลองนั้น ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งมาที่นี่นอกจากจะเห็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ จิบกาแฟชมวิวอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสแล้ว คุณผู้ชมยังสามารถล่องแก่งบ้านลานข่อยได้อีกด้วยนะคะ
ที่นี่เป็นชุมชน ท่องเที่ยวของลานข่อยนะครับเรามีสถานที่ที่เป็นภูมิประเทศที่เหมาะในการท่องเที่ยวเพราะว่าเรามีอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงสร้างอ่างเก็บน้ำไว้นะครับและก็ส่งเลี้ยงโครงการลุ่มน้ำปากพนังตอนล่างนะครับ ทำให้สายน้ำเนี่ยผ่านมาทางลำคลองและคนในชุมชนเนี่ย ได้เอาสายน้ำเนี้ยมาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาทำล่องแก่งกันซึ่งการการล่องแก่งที่นี่นะครับมันแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าเราสามารถล่องได้ตลอดทั้งปีในด้านของ OTOP เรามีผ้าทอเรามีกลุ่มกล้วยฉาบ กลุ่มเรื่องอาหารปลอดภัยจากสารพิษอะไรพวกนี้ครับ ที่จะให้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ชุมชนท่องเที่ยวลานข่อย ถือได้ว่าตอบโจทย์เรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ซึ่งนอกจากในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว ผลิตภัณฑ์ชุมชนของที่นี่ก็เป็นที่ยอมรับและสร้างรายได้มาอย่างยาวนาน
เห็นได้ว่าที่นี่จะเป็นจุดท่องเที่ยวหลักของจังหวัดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างรายได้ทางยุทธศาสตร์จังหวัดพัทลุงก็จะมีงบประมาณในการสร้างศูนย์จำหน่าย OTOP ในเรื่องของการรวมผลิตภัณฑ์ไม่ใช่เฉพาะผลิตภัณฑ์ในพื้นที่นะคะ แต่จะเป็นการรวมผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพัทลุงมาไว้ที่จุดศูนย์จำหน่ายที่นี่เพื่อนักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะเป็นการถือของขวัญของฝากไปติดไม้ติดมือ ก็เป็นเรื่องของการสร้างรายได้ให้เกิดกับคนในชุมชนต่อไป
เมื่อคุณผู้ชมได้มาเที่ยวที่ชุมชนท่องเที่ยวลานข่อยแห่งนี้ คุณจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ที่พึ่งพิงกับธรรมชาติ สัมผัสอาหารรสเด่นที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสกับที่พักโฮมสเตย์สุดชิลริมลำธาร นอกจากนี้ที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์ OTOP ที่มีคุณภาพ ไว้ให้คุณเลือกสรรอีกมากมาย รับรองได้ว่ามาที่นี่ คุณจะได้สัมผัสกับความประทับใจไม่รู้ลืม